หากความคิดดังกล่าวนั้นถูกต้อง พระคัมภีร์จะต้องใช้คำเอกพจน์เรียกพระเจ้าทุกครั้ง แต่ถ้าดูในพระคัมภีร์จะเห็นว่าพระเจ้าเรียกพระองค์เองว่าเราซึ่งเป็นคำพหูพจน์ แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา เราความลึกลับในปฐมกาล พระองค์กลับตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ข้อความตอนนี้ได้เป็นปัญหาที่ทำให้สับสนในการแปลความพระคัมภีร์ไบเบิลมาอย่างยาวนาน ถ้าพระเจ้าที่สร้างมนุษย์มีแค่พระบิดา พระองค์จะต้องตรัสว่าให้ข้าพเจ้าสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของข้าพเจ้า แต่พระเจ้าตรัสว่าให้เรา นั่นแปลว่าพระเจ้าไม่ได้มีแค่พระบิดาเท่านั้น แล้วทำไมพระเจ้าจึงเรียกพระองค์เองว่าพวกเรา พระเจ้าทรงสร้างชายและหญิง อาดัมและเอวาถูกสร้างขึ้นตามฉายาตามอย่างของพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง หมายความว่าพระเจ้ามีฉายาเป็นชาย คืออาดัม และฉายาเป็นหญิง คือเอวา นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าเรียกพระองค์เองว่าพวกเรา ฉะนั้นตามหลักคำสอนในพระคัมภีร์ เราจึงต้องเชื่อทั้งพระเจ้าพระบิดาและพระเจ้าพระมารดา